เช้านี้ว่าจะทำกับข้าวเป็นห่อหมกปลาแดง เป็นปลาเนื้ออ่อนที่ทำได้หลายเมนู จะเอาไปทอดน้ำปลาหรือว่าทำฉู่ฉี่ก็ได้ แต่เมนูพวกนั้นเราไม่ถนัดครับ ถนัดแต่ทำพวกห่อหมกเมนูบ้านๆนี่แหละ อีกอย่างทำพวกห่อหมกมันถึงเครื่องดี กินกับพวกนึ่งผักหรือว่าผักสดเนี่ยทำเหมาะ แต่พวกปลาแดงปลาขาวปลาเนื้ออ่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้กินบ่อย ตั้งแต่เลือกลงทำงานในค่ายนี้เข้าปีที่สิบ หาปลามาตั้งแต่ปีแรกที่บรรจุ ไม่เคยเจอพวกปลาเนื้ออ่อนเลย ปลาพวกนี้น่าจะอาศัยตามแหล่งน้ำธรรมชาติมากกว่า นอกจากเมื่อวานได้ปลาแดงมา ยังได้ปลาหลดมาด้วยครับ ได้ปลาหลดมาหนึ่งกิโล เดี๋ยวจะใส่เกลือถนอมทำเป็นแดดเดียวไว้ อยากรู้เหมือนกันว่าปลาหลดแบบสดหนึ่งกิโล พอเราเอาเครื่องในออก หมักเกลือตากแดดสักหนึ่งแดด ว่าน้ำหนักจากหนึ่งกิโลเนี่ยจะหายไปเท่าไหร่ แต่เราลองนับจำนวนตัวดู ได้ตั้งหกสิบตัว เราเลือกเอาไซส์กลางมาครับ เวลาตากแดดจะได้แห้งง่าย แล้วก็เวลาเอาไปทำกินจะได้พอดี พวกก้างอะไรจะไม่ได้ใหญ่เกินไป จะได้กินแบบทั้งตัวไม่ต้องเอาก้างออก ใครที่สนใจปลาหลดแดดเดียวก็สอบถามมาได้นะครับ แต่มันมีไม่เยอะหรอก มันเป็นปลาที่หายากครับ หากินได้ก็ฤดูเกี่ยวข้าว